ฝรั่งกิมจูสุกแล้วค่ะ ไว้ให้สุกกับต้นแบบนี้หวานอร่อยค่ะ สองผลนี้ยังไม่สุกค่ะ แต่แก่จัดแล้ว แก่ๆนี้ก็น่าจะอร่อยค่ะ สองผลนี้ มีเพลี้ยด้วยนิดหน่อย แต่อร่อยชื่นใจแน่ๆเลย ตำใต้ต้นมาดูสี่ผลนี้ค่ะ อร่อยหรือเปล่า ในถุงก็เยอะแยะเลยค่ะ แต่ยังไม่แกะเปลือกแกะถุงวันนี้นะคะ เก็บไว้ก่อน ต้นที่อยู่ถัดกันก็มี ฝรั่งสองต้นนี้ คงจะพอได้กิน ใช่ไหมคะ พี่แมน พี่แมน เรามากินฝรั่งกันไหม มาเด็ดลูกนี้กินกันสดๆที่ต้นเลย หมุนหมุนหมุนแบบนี้ หลุดมาแล้วค่ะ มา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 กินสดสด สนใจไหมล่ะ พี่แมนชอบใช่ไหมล่ะ ยิ้มหวานมาเลย คำแรกพี่แมนเอาไปก่อนเลย ว้า พี่แมนบอกเปรี้ยว ก็ยังนั่งลงขอ เอาซิดูซิคำนี้อร่อยไหม อร่อยเปล่า เนี่ยฝรั่งกิมจูนะ เมินเหรอ เมินเหรอ งั้นแม่กินก่อนแล้วนะ หวานชื่นใจ หวานชื่นใจเลยครับ แอนเดินตามเลยค่ะ เห็นไหมแม่กินหลายคำแล้วนะ เคยกินนี่นา อร่อยใช่ไหม มาเลย ลองดูสิ อีกคำนี้จะหวานไหม อันนี้กินเนื้อข้างในหวานแล้วใช่ไหมล่ะ พี่แมน อร่อยไหมครับ ถึงกับต้องกินที่พื้นเลย แม่กินอีกนะ อีกใช่ไหม พี่แมนชอบกินเนื้อหวานๆใช่ไหม ยังรออยู่ อร่อยใกล้จะหมดแล้วนะ จะได้กินอีกไหมนะ นี่อร่อยกันใหญ่เลย เหลือนิดเดียวแล้วค่ะ แม่กินตรงเปลือกแข็งให้นะ เดี๋ยวพี่แมนกินตรงกลางอร่อยหวานๆนะ อร่อยไม่ปล่อยเลยค่ะ กินฝรั่งไหมครับ ไหมครับ ไหมครับ กินไหมครับ แพนด้าบ้างค่ะ ว่าแพนด้าจะทำยังไง แพนด้าไม่สนค่ะ แพนด้าไม่กินฝรั่ง แต่ที่กินฝรั่งคือเจ้านี้ เอาไปหมดเลยเหรอ เอาไปหมดเลยเหรอ ไม่แบ่งกันแล้วเหรอ เจ้านี้กินหมดเลยค่ะ ให้เขาไปนะคะ โอ้โห หาที่กินใหม่แล้วค่ะ แพนด้าเขาไม่กินฝรั่งค่ะ จูยังมีอีกเยอะเลยค่ะ มาค่ะ มากินฝรั่งกิมจูด้วยกันค่ะ